การพิจารณาด้านสุขภาพ อนามัยเป็นเรื่องสำคัญคนเราถ้าหากไม่เจ็บ ป่วยพระท่านว่าเป็นลาภอันประเสริฐการพิจารณาสุขภาพเพื่อให้ทราบว่าระยะใดจะป่วยเพื่อหาหางช่วยป้องกันอนามัยให้ดีเป็นการกันไว้ก่อนแบบล้อมข้อก่อนวัวจะหาย เป็นปฏิปทาของคนผู้ไม่ประมาทจะพึงทราบก่อน กการพิจารณาด้านสุขภาพให้พิจารณาดาวพระเคราะห์ที่เป็นมูลพยากรณ์ อายุและพระเคราะห์เจ้าเรือนลัคนา ถ้าพระเคราะห์นี้ในดวงเดิมเสียโดยกุมการกันกนีนิดประ ครองเรือนอริมรณะวินาศนะสุขภาพเจ้าชะตาในพื้นดวงกำเนิดไม่ดีอยู่แล้ว การเสื่อมโทรมจากดวงกำเนิดจะเสียมากขึ้น ในเมื่อพระเคราะห์นั้นเป็นพระเคราะห์มาตรฐานและเป็นการกนีหรือกุมครองเรือนกาลกนีเจ้าชะตาจะเป็นคนมีลักษณะอมโรคหรือมีโรคร้ายเข้าเบียดเบียน อยู่ไม่ขาดนี่คือธรรมชาติจากดวงเดิม นอปีใดสุขภาพไม่ดีจะมาจากอายุเจ้าเรือนลัคนา ตนุเศษ เป็นการกนีสุขภาพเจ้าชะตาไม่ก็แน่การพิจารณาโรค ให้พิจารณาตำแหน่งที่การกนีไปทับหรือสมพันธ์ถึง ให้นำเอาหลักข้อ 16 ข้อมาพิจารณา คอดาวพระเคราะห์เช่นเสาร์พฤหัสบดีราหู ถ้าเป็นการกนีจรเข้าทับอายุจะเกิดการป่วยขึ้นจากสาเหตุตามหลัก แต่ถ้าพระเคราะห์ทั้งสามดังกล่าวมานี้ เป็นพระเคราะห์มาตรฐานมาในดวงเดิมด้วย จะมีความร้ายแรงหวีขนาดการเจ็บป่วยต้องเสี่ยงกับความตายหรือตำแหน่งที่อายุครองเป็นพระเคราะห์มาตรฐานก็มีสภาพเดียวกัน จงนำเอาข้อ 266 และข้อ 267 มาพิจารณาร่วมด้วยการพิจารณาขั้นเด็ดขาดเอาข้อ 259 มาพิจารณาร่วมวันที่จันทร์โคจรผ่านกาเคยใช้ได้ผลมาแล้ว งอเจ้าเรือนมรณะเป็นกาลกนีจรอย่างหนึ่ง ก็มีทางให้พิจารณาด้านสุขภาพได้เหมือนกันแต่ไม่ใครเป็นเสียทุกรายไปการป่วยจะเกิดได้ประการสำคัญ คือการเสียนี้มีทางเกี่ยวพันถึงอายุด้วย เจ้าเรือนลัคนา ตนุเศษ ถูกพระเคราะห์เบียนจะต้องมีการเจ็บป่วยทุกรายให้สังเกตดู จังหวัดการอุปัทวเหตุอันทำให้ร่างกายต้องได้รับการเสียหายส่วนมากจะมาจากบาท เคราะห์เบียนลัคนาจันทร์อาทิตย์ตนุเศษอยู่ และอังคารเป็นการกนีจรมาทับตำแหน่งทั้งสี่หรือเกิดแรงถึงแบบจรหัวท้ายราศีตามกฎที่กล่าวมาแล้ว เจ้าชะตาจะต้องระวังอุบัติการแบบไม่คาดคิดได้การอุปัทวเหตุจะเกิดในเมื่อบาปเคราะห์ถึงอายุเดิมหรือพระเคราะห์ที่เป็นอายุจรทับการกนีเดิม หรือคู่ศัตรูจะปรากฏด้านอุปัทวเหตุได้ให้ระวังไว้ก่อน จะตายหรือไม่ตายเอาหลักข้อ 266 พิจารณา ระยะที่ระวังจงระวังเมื่ออังคารเดินอยู่ท้ายราศีหรือต้นราศีและจันทร์ เดินผ่านกาข้อ 267 ถ้าได้ตรวจรู้ก่อนป้องกันเสียร้ายมากก็น้อย ไอเรื่องจะไม่ให้ร้ายหรือเกิดเลยนั้นยาก เว้นแต่แก้หนักให้เป็นเบาได้ก็ดีอยู่แล้ว